น้องกินอะไรน้องรู้หรือเปล่า
ลูกกีวี
กีวีสีอะไร
สีเหลือง
สงสัยชิ้นใหญ่เกินไป ลูกครึ่งนั้นเอาไหมกินครึ่งเดียวได้ไหม อิ่มไหมกินครึ่งเดียว โอ้น่ากินเนาะ
อืม
โอ้มุ้งมิ้งกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยเนาะ อร่อยไหมลูก
ไม่มีช้อนด้วยอ่ะ ไม่มีชมด้วยอ่ะแม่
กิน
ไม่มีช้อนด้วยอ่ะแม่ ไม่มีช้อนด้วยอ่ะแม่
แหลมแหลมเรียกอะไรลูก
ชม
ค่ะ
นี่ ช้อนล่ะ
ทำงี้ เดี๋ยวดูป่าแม่ ซ่อม อ่ะกินค่ะ จิ้มได้ไหมนะ
อันนั้นจะเอาช้อน
ช้อนยังไม่ล้างแม่พูดแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนยังมีกาวเหนียวเหนียวติดอยู่ตรงนี้เลยอันตรายกินสารเคมีเข้าไปเอาฝากไว้ก่อนใช้ส้อมเนี่ยถูกแล้ว ช้อนไว้ตักแกง ตักเค้ก อร่อยไหม เดี๋ยวอีกสองชิ้นเนี่ยกินให้หมดพอ เออเก็บไว้กินตอนเย็นก็ได้
อืม
เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก